ผมอยากสุ่มแบบกาชาเยอะที่สุดในชีวิตครั้งแรกเว้ย มูลค่า 100,000 กับอีก 4,000 กว่าบาท เงินมูลค่า 100,000 นะทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยทอง
นี่มาแล้วมาแล้วไปเปิดในกระเป๋านะพี่ เฮ้ยสองทองเฮ้ยสองตัว
อ่ะใช่เหรอ โอ้ยเอ้ยอันนี้ใช่ไหมใช่เปล่า
เฮ้ยมาเว้ย มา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 นี่มาได้ลุ้นได้ลุ้น
โซ่ ว้า เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม ODIN:Valhalla นะครับผมซึ่งวันนี้บอกก่อนเลยผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับเอ้ยอินี่บัง ผมมาโอ้ย <laughs> ผมมากับปรมาจารย์เกมแนว MMORPG อ่ะเรียนเชิญปวติมิง
สวัสดีครับสวัสดีครับปอจิมมิ่งครับผม
โอเคครับ ซึ่งวันนี้เราไปคุยกันหลังไมค์มาปวติมมิ่งคือผมมาไปถามปวเว้ยว่าจะสู้แป้งสามป่องยังไง คือตอนเนี้ยคือแป้งอ่ะเดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยวเราดูในเพื่อนปุ๊บผมอ่ะทำกิลกับพี่ชิปดอนนะครับ ซึ่งเราต้องสู้กับแป้งสามป่อง ซึ่งแป้งสามป่องอ่ะอยู่กับนักลาดซึ่งเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนเนี้ยมันมีคิวในการรอเล่น ผมเลยไม่รู้ว่าเข้ายังไงให้มันแบบเข้าได้ตลอด แต่ตอนเนี้ยผมรู้แล้วจากการมาของปวติมมิ่งก่อนที่เราจะทำอะไรตอนนี้เรามาดูเลเวลของแป้งสามป่องกันก่อน คือพี่ชิปดอนเนี่ยคือความหวังของผมนะ ตอนนี้แกเลเวล 53 แต่ว่าแป้งสามป่องวันนั้นอะเลเวลแบบดูนิ่มๆอยู่เลย ตอนนี้แป้งสามป่องก็เลเวล 53 เหมือนกัน โอ้โห คือแป้งมันเอาจริงจัดว่ะแล้วเลเวลผมตอนนี้แค่ 26
<laughs> เกมนี้มันตีกันได้นะพี่เดี๋ยวพี่ทำของเสร็จพี่ไปจิ้มแป้งได้เลยวันเนี้ยพี่ทำ
เอ้ยเราไปจิ้มได้เลยป่ะแบบแป้งอยู่ในเนี้ยแบบว่าเราไปหาได้ป่ะ
โอ้ถ้าเลเวลห่างขนาดนี้พี่น่าจะไม่รอด
แบบไปทักทายเขาได้ป่ะตอนเนี้ยไปได้ป่ะ
ต้องดูอะว่าเขาอยู่ที่ไหนอะแต่ว่าตอนเนี้ยมันน่าจะอยู่ใช่มันต้องหาเองก่อนนอกจากแบบเขาจะมาฆ่าเราทีนึงอะไรเงี้ยแล้วเราจะเจอเขาตลอดเราจะหาเขาได้
อ๋อแบบอันนี้ต้องหาเอง โอเคครับ แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปดวลกับแป้งคือตอนนี้เลเวลมันห่างกัน ผมอยากสุ่มแบบกาชาแบบเยอะที่สุดในชีวิตครั้งแรกเว้ย ซึ่งตอนนี้ผมเติมมาแล้วครับทุกคน มูลค่ารวม 100,000 กับอีก 4,000 กว่าบาท อันนี้เป็นคำแนะนำของปวนะ ปวบอกว่า100,000เนี่ยเก่งแล้ว
อ่าแพ็คเริ่มต้นแพ็คเริ่มต้น100,000
เงินมูลค่า 100,000 นะทุกคน ตอนนี้เพชรเราศูนย์เลยนะใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้เพชรเราศูนย์นะครับ อันนี้โกแบบ2 ล้านนี่คืออ่อนมากเลยใช่ไหม
น้อยมาก
กดรับเลย
โอ้โห
เอ้าหมดแล้วเหรอ นึกว่าจะเลื่อนได้ยาวๆ
นี่ก็เป็นหลายแสนแล้วนะพี่แค่นั้นน่ะ
อันนี้คือแบบเพชรมูลค่า 100,000 บาท เพราะว่า 8,000 เพชรเนี่ยมัน 2,990 เนาะใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย 2,000 3,000 อ่ะตีไป 3,000 3,000 3,000 10,000 20,000 30,000 เอ้ยมันแสนกว่าเลยป่ะเนี่ย
แสนนิดๆใช่แสนแสนหนึ่งแสนกับอีกประมาณ10,000นิดๆเพราะว่าวานพี่เติมแพ็ค1,000ไปด้วยไง
ใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย100,000ได้เพชร270,000หรอนี่คือเยอะใช่ไหม
เยอะครับเยอะมาก
ก่อนอื่นทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมครับเราเล่นมาตอนนี้เกม ODIN:Valhalla มีภาษาไทยด้วยนะครับใช่ไหมคุณปว
ใช่ครับมีภาษาไทยด้วยครับ
เนตเคภาษาไทยนี่ถือว่าแบบเสถียรไหม
ถือว่าแปลได้ดีมากนะเพราะว่าแบบผมเล่นมาหลายเกมคือเกมนี้แปลแบบดีรู้เรื่องอ่านเนื้อเรื่องก็เพลินอะ
แปลได้ดีอ่ะ ครับ วันนี้ที่ให้ปวให้ผมเติมมา100,000ให้ผมทำอะไรนะ
เปิดกาชาครับพี่เพราะว่าเกมนี้ความมันมันอยู่ที่กาชา
โอเคผมอยากเปิดแล้วใจจดใจจ่อ
แต่ ไม่เกินใจไม่เกินใจแสนหนึ่งคิดว่าน่าจะพอมีติดปลายนวมมาบ้าง
100,000มีติดปลายนมคือตอนนี้เราต้องสู้กับแป้งคือไม่รู้จะทำไงคือเลเวลมันสู้ไม่ได้ตามไม่ทันคือตอนนี้ผมไม่รู้จะสู้กับแป้งยังไงเว้ยแบบอยากมีของแบบเดี๋ยวมีไลฟ์ไงจะได้มีของไปโชว์แป้งว่าแบบพี่วีแบบไปซุ่มอะไรมาอะไรอย่างงี้
เกม เป้าหมายของเราคือที่เห็นกรอบสีทองตรงนี้ไหมเนี่ยเราจะครอบ
กรอบสีทองเนี่ยเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเราจะครอบครองสักหนึ่งตัวในวันนี้คือมัน stat มันต่างกันเยอะกับตัวสีฟ้าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือ stack นี่ตรงนี้ครับ <coughs> ตรงนี้ครับโทษ
ใช่ stat มันทำให้ใช่มันทำให้เราตีเร็วขึ้นซึ่งมันเป็น status ที่หายากในเกมนี้
โอ้ยดูชุดปกติแล้วสิบวกกันหลักหน่วยแต่ชุดทองบวกแบบ20 30แล้วม่วงกับทองนี่อันไหนดีกว่า
โหดมาก ทองดีกว่าม่วงก็คือเป็น tier กลาง
อ๋อ
ฟ้าก็คือดีกว่าเขียวนิดนึงพี่ใส่แบบเนี้ยเดินในเมืองอ่ะกรีดอ่ะ
กรีดเพราะว่าเหยียบตีนเขา
ไม่ใช่ <laughs> คือมันแพงมันแพงมาก
ไม่ใช่ เอ้ยผมไม่เคยเปิดหน้านี้มาก่อนนะปวแล้วแบบพอเห็นแล้วแบบไฟมันพลุ้งพล่านเลยว่ะเอาจริงเปิดฟรีก่อนเปิดฟรีก่อนเปิดฟรีก่อน
เลย
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเกลือ
อ้าวเหรอ
ใช่ถ้าได้ลุ้นอ่ะดาบมันจะเป็นสีทอง
อ้าวเหรอเอาเมื่อกี้ไม่ใช่สีทองเหรอผมตาบอดสีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนได้แอนิเมชันมันจะอลังการหน่อยอ่ะกด skip ก็ได้ถ้ามันไม่ใช่ดาบทองพี่กด skip เลยก็ได้
ผมไม่ไหวแล้วขออัญเชิญต่องมากดหนึ่งที 2,001 เนี่ยก็เท่ากับประมาณ 1,000 บาท กดให้กูทีนึงนี่คลิกตรงนี้ทีเดียวพอ
เอาเว้ยพี่ต๋อง
โอ้ยยังขออีกทีขออีกทีขออีกทีปึ้งโอ้ยเอ้ยอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมโชว์
เฮ้ยมาเว้ย มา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 นี่มารอลุ้นรออย่า skip นะอย่า skip นะ อันนี้จะได้ลุ้นตั้งแต่สีฟ้าไปถึงสีทองเลย
เฮ้ยนี่อะไรอะ
แล้วสีม่วง มันจะให้เราแง้มให้เราแง้ม
ยังใช่ไหมอันนี้ยังไม่ดูใช่ไหมยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ ให้พี่แบบลูกซ้ายลูกขวาพี่ก็ลองแบบ
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ
แง้มแง้มเรียกแง้ม
จึ๊กกึกกึกกึกไหนไหนวะแง้มไงวะกึกกึกอู้กดไงวะอู้
ถ้ามี cutscene อ่ะคือเฮได้เลยถ้าเขา cutscene อ่ะ
เฮ้ยผมชอบรายละเอียดตรงนี้ว่ะรู้สึกแบบโอดินวอลฮาร่าครับรู้สึกว่าการแง้มมันแบบฟินอ่ะเพราะว่าเราเสียไปแบบไม่ใช่น้อยๆอ่ะใช่ป่ะแบบว่าไม่ใช่เปิดมาดู
แง้ม <laughs>
เฮ้ยกูชอบอ่ะเฮ้ยเพราะผมติดเปิดกาชาทำไงวะ ทองว่ะ
เรียบร้อยฟ้า <laughs> ไอ้งี้ฟ้า
กวนส้นฟ้าอยู่แต่ก็ยังดีได้มาหนึ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทอง
เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ลุ้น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 
กดเร็วได้แง้มอีกแล้ว เฮ้ย
เจ็ดเท่มา
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอะไรวะ
ไม่ม่วงไม่ม่วงก็ทองอันนี้ไม่ม่วงก็ทอง
เฮ้ย อันนี้ใช่ยัง
แต่น่าจะเป็นม่วงผมคิดว่าน่าจะเป็นม่วงอันเนี้ย
มันดูยังดูไม่อลังการใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันยังไม่ดูอลังการ
มันยังดูแบบเป็นแบบม่วงออร่าม่วง
แต่ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะผมจะบอกเพราะว่า
โชคดีแล้วใช่ไหม
บางคนเปิดไป3-4 หมื่นยังไม่ออกม่วงเลยก็มีอันนี้ถือว่าโชคดีละ
โชคดีในระดับหนึ่งมาอย่างน้อยก็มาเนาะ
ได้เล่นธนูด้วย
ธนูก็คือเกมนี้ตอนนี้ผมเป็น assassin ปวบอกว่าเดี๋ยว skin จะเลือกว่าเราจะเป็นอะไรเองอาชีพอะไร
ใช่
เฮ้ยทองเลยทองเลยทองเลย
เย็ด ว่ะ
มาเอาว่ะ
ขอเข้า cutscene ขอเข้า cutscene
ถ้าเราลีลามันออกไม่ดีชัด
มัน
อย่างนี้คือไม่เข้าโอเค
อันนั้น
เฮ้ยทองต่อทองต่อ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วลูปมาลูปมาลูปมา
ลูปมาเริ่มเครื่องเริ่มติด เปิดเลยเปิดเร็ว ไม่มาดีไม่เป็นไรต้องไปดาบสีทองแล้วทุกคนมาแล้ว
มาแล้วว่ามาแล้วว่า
ขอดูแบบเต็มๆแล้วกันเผื่อมันมา
มันจะมีโอกาสออกมากกว่าหนึ่งตัวด้วยนะถ้าพี่โชคดี แต่มันยากมาก
นี่ฮะ มันเหมือนกันนะเนี่ย
มันตอนนี้ฮะ
ไม่เข้าอ่ะเริ่มหัวร้อนว่ะไม่ต้องมาได้ไหมฟ้า สีขาวแล้วไม่ดู ยัง มา
เฮ้ยมาว่ะ
ออกมา นะโม โลตัสแม่ ปวติมิงรวมพลัง Chicken V เซน
cutscene
ขอทองตัวหนึ่ง มาทองมา
เฮ้ยมารัวๆเว้ย
นะโม ปวติมิงรวมพลัง Chicken V รวมพลังเดอะเป็ดเงม
เฮ้ย
โอเคสงสัยกูต้องเรียกนนทการแล้วอ่ะไม่ได้ว่ะ เฮ้ยทอง ปึ๊บนะโม
เฮ้ย
นนทการวาน้อย โอเคบันไลเหมือนกันเฮ้ยแต่ทองมันเริ่มมาง่ายมากเลยนะ
เริ่มละลูปเริ่มมาละ
คือทุกคน สังเกตว่าเกมมันจะต้องเป็นสีทองไอ้ดาบอะที่มันชักขึ้นอะสีขาวคือเกลือสีทองคือดีแต่ก็ยังไม่ดีถ้าได้ฮีโร่สีฟ้าเราอยากได้พื้นหลังสีทองตอนนี้เราเหลือ150,000เนี่ยสีขาวอย่างเงี้ยเกลือ มาทองเนี่ยมาดาบทอง
วะ ได้ลุ้นได้ลุ้น
วาน้อยคนเดียวละกันว้า เฮ้ยไอ้วาน้อยคนเดียวแม่งเอาวะ
เฮ้ย มา มามาตาคืออุ้ยม่วง
ม่วงว่ามันซีนคล้ายๆอันนั้นเนาะน่าจะม่วง
อันนี้น่าจะม่วงคิดว่าน่าจะม่วงนะ
แล้ว เป็น assassin ม่วงขาม่วงเลยอันนี้ assassin ป่ะ
อันนี้น่าจะนักหนูนะน่าจะแต่ดีกว่าตัวเมื่อกี้
แต่ยังไม่ออกมาหลายตัวนะแบบแน่จริงแบบทองทั้งวงดิ
โคตรยากเลยทอง
เฮ้ยทอง
นี่มาแล้วมาแล้วแง้มแง้ม หาคนแง้มหาคนแง้มก่อน
หาคนแง้มก่อนใครดีวะแป้งสามปองซาวไป โอ้กะโหลกเลยแป้งสามป่องกู เฮ้ยมา
เฮ้ย เอาวะ
ใครดีวะน้องแบล็คขอบคุณน้องก๊อตด้วยครับเกมโต
ต้อง
มาให้หมดโอ้โหผู้หญิงไม่ได้เลยว่ะโอ้ยสงสัยกูต้องเรียกต่องอินเตอร์ว่ะ เริ่มมีกลิ่น โอ้ยยังไม่มานี่ถ้ามือผมไปโดนปุ่ม X ใกล้ๆเหมือนกันเนี่ยปอเห็นปะ บันไลเลยวะ
มันหายเลยอ่ะพี่ต่อคิวเลยอ่ะ
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีเจโนย ช่วยลูกด้วยพ่อแม่ดีเจโนยโอ้โหผู้หญิงไม่ work ว่ะ
ผู้หญิงนี่ไม่ได้นะ
ผู้หญิงเกลือหมดเลยอ่ะเหมือนเกมนี้ไม่ชอบผู้หญิงว่ะ สีขาวต้องเป็นดาบทองนะครับทุกคน มา
โอ้โหออกรัวๆว่ะตอนหลังนี่เลทมาเนี่ย
สไป SPD โนหนึ่งแห่งการให้เกลือ แป๊บหนึ่งกูย้ายที่ก่อนไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยท่าโดดแบบกูเกลือกูเกลือกูเกลือ หมูเกลือหมูไป
อุ้ยหมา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 
มาวะ
แง้มอยู่แง้มแง้ม
ใจเราเมียรักเกลือ โธ่ผู้หญิงมันไม่ได้บอกแล้ว
มัน ก็แสดงว่าใจเราไม่ใช่ผู้หญิงไงไอ้ใจเราไม่ใช่ผู้ชายไง
ไม่ใช่ผู้ชาย โอ้ยเราเปิดคลิปมาเราบอกว่าจะเติม100,000ได้อะไรเราต้องไม่หยุดดิใช่ป่ะ
ไปเปิดในกระเป๋านะพี่ ผ่อนคลายผ่อนคลายมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยได้ลุ้นได้ลุ้นอุ้ยสองทองพี่สองตัว
สองใช่เหรอกดกลับไปได้ป่ะ
เออได้ลุ้นสองตัวเลยเมื่อกี้พี่ได้ลุ้นสองตัว
ใช่ป่ะลุงตู่ โอ้โหเหี้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเรายังเหลือ
สองแง้มมาสองแง้ม
ลุงป้อม
ลุงตู่ได้สองแง้ม
โอ้โห คู่บันไลเลยกู สองแง้มกูได้ฟ้าคู่ลุงตู่ลุงป้อมครับ มาแล้ว
บูชาหน่อยพี่ต้องหาแก้เคล็ดละตัวเนี้ยผมว่าดูจากเนี้ยไอ้ใต้พระคุมนั้นมันมีโอกาสเป็นทองสูงนะ
ดูแบบความกระเพื่อมตรงนี้ซูมเนี่ยคนตัดซูมเลยเนี่ยความกระเพื่อมของพื้นแล้วก็ออร่าแบบทองนะออร่าทองขนาดเนี้ยมึงต้องทองแล้วป่ะเราต้องหมุนแก้เคล็ดหน่อยแบบทำเป็นแบบว่าเอ้ยชื่นชมกับทุกสิ่งทุกอย่างชื่นชมกับความล้มเหลวเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยส่วนเธอล่ะเธอจะเป็นอะไร
เออ
ไหนขอดูซิอ๋อ ปึ๊บเว้ยอ๋อ ปึ๊บโอ้ โอ้ กูลีลาตั้งนานเพื่ออะไรวะเนี่ย ขอสุ่มผ่านะ
สักทีเหรอทีนึงดิลองดูลองดู
โอ้ขอดูหน่อย อุ้ยอันนี้ไหม
ถ้าเป็นไข่ต้องเป็นไข่สีทองใช่ถ้าจะเป็นออกแบบตัดฟ้าขึ้นนะ
อันนี้เขียวใช่ไหม
ใช่
โหขออีกที
ได้ม่วงอยู่ได้ม่วงอยู่
ไหนได้แล้วอ๋อหมายถึงตัวไป เฮ้ยทองทองทอง
มาแล้ว
ลุ้นอีกแล้ว
หนึ่งแง้มหนึ่งแง้ม
แง้มมีแง้มไหม นี่มีแง้มเหมือนกัน
เฮ้ย ไม่เคยแง้มว่ะอันนี้ไม่เคยแง้มว่ะ อุ้ยม่วงปะเนี่ย
ม่วงม่วงม่วง
อุ้ยทองปะเนี่ย
บ้าอย่าพูดอย่างนั้น
ทองปะเนี่ยทอง ทองแน่เลยผมว่าอันเนี้ยไม่ทองก็ม่วงอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นม่วง
เชี่ยม่วง
มันขนาดนั้นเลยเหรอม่วง
ม่วงก็เทพแล้วพี่ม่วงก็ยากแล้วม่วงก็ยากแล้ว
จริงเหรอ skin ต่อจะหมดแล้วอุ้ยกลับมาทองเลยว่ะ
อุ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะตลอดแต่ไม่เคยได้ปวตีเม่งบ้านนายต้องเลือกแล้วปวตีเม่งจ้า ฟืบ
<laughs>
สีขาว ดาบต้องทอง เฮ้ย
ได้รุ่นได้รุ่นมันจะได้ลุ้นมันจะมันตอนแรก
กูเหนื่อยว่ะ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้แปลกๆว่ะ
เฮ้ย แล้วเตะออกจากเซิร์ฟเฉยเลยเตะออกจากเซิร์ฟตอนเปิดกาชา
โอเคครับหลังจากที่ผมคอมค้างไปนะครับหลุดไปกลับเข้ามาปวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เราสุ่มไปประมาณ
ครับ ประมาณ
100,000 บาท
100,000 บาท
คือตอนนี้นะครับเราได้ตัวม่วงมา2ตัวนะครับซ้ายเนี่ยเป็นธนูเกตกากแต่ว่าตัวขวาเนี่ยเป็นแอดรองท็อปใช่ไหม
ใช่ต
แต่พี่อัยากเล่นธนูอะ
วขวาเนี่ย ถ้าอยากเล่นธนูก็
สุ่มใหม่
สุ่มซ้ายเลยแต่ว่ามันจะสุ่มแอดด้วยนะคือมันจะสุ่มอาชีพด้วยใช่
อ๋อ แต่ถ้ามันเกตกากเราจะเอาไปทำไมตั้ง100,000ไม่แคร์เว้ย ไป
ลุ้นว่ะ
สรุปก่อนที่จะสรุป
ลุ้นว่ะขอออกธนูอย่างเดียวเฮ้ยธนูเว้ย
ธนูใช่ไหม
ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมแน่นอนกดยืนยันได้เลยนะ
สรุปแล้วเราก็คือทั้งสองตัวเนาะยืนยันนักนูไว้
ใช่กดเลย
โอเค อันนี้ยืนยันมันก็จะ ไปแล้ว
เข้ามาที่เราใช้ได้
ใส่ ได้เลยปะ
ใส่ได้เลยครับ
ตรงไหนครับอวตารตั้ง แล้วก็
อันนี้เป็นแอดนะ
ครับผมแล้วก็มีพวกแบบว่าสีฟ้าๆเนาะเราจะไม่ได้สนใจก็ประมาณนี้ทุกคนสรุปให้ดูปึ๊บ
อ่า แต่มันจะมีให้พี่ลุ้นอีกก็คือพี่ไปผสมได้ใช่ผสมมันจะเอาคือเกมเนี้ยมันจะเป็นผสมเพื่อลุ้นโอกาสเกรดที่มันมากขึ้นอย่างสมมุติว่าพี่เอาขาวสี่ตัวผสมพี่มีโอกาสได้เขียว
ครับ ผสมปึ๊บ อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้ก็ผสมไม่ได้ต้อง4ตัวใช่ไหม
อ่ะ ถ้า ใช่พี่ก็มีโอกาสที่จะลุ้นม่วงได้อีกเพราะว่าเขียวพี่มีเยอะมากกด auto fill ไปเลยเขาจะผสมให้แบบทีเดียวเดี๋ยวมันประมวลผล
กดอะไรผสม อ๋อ อ๋อนี่หมดเลยใช่ไหมที่มี
ใช่มันสุ่มให้หมดเลย
ก็คือกระโปงหมดเลย
ก็เดี๋ยวมาลุ้นว่าอย่างน้อยถ้าได้ฟ้าซ้ำอีกสองตัวก็มีโอกาสลุ้นม่วงอีก
อันนี้ที่ผมเปิดมาทั้งหมดวันนี้ก็คือไม่ได้ฟ้าเลย
ได้ฟ้าแต่ไม่ได้ทอง
เอ้ยฟ้าหนึ่งเว้ย
เอ้ยฟ้าโผล่อะ
ฟ้าหนึ่งฟ้าเอ้ยฟ้ามาแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่มาเลยอ่ะอ๋อเกตไอ้นี่ใช่ไหม
อุ้ยเชี่ยฟ้า เมื่อกี้มันยังมันเป็นขาวไง
อ๋อโอเคเอ้ยฟ้ามาอยู่ฟ้ามาอยู่อย่างนี้ผสมมันดีกว่าไปเปิดอีกนะ
ใช่ใช่บางที
คราวนี้โอ้ยนี่ไงฟ้าเต็มเลยนี่ผสมอัตโนมัติเลยได้ปะโอ้โหกลับมาเป็นเขียวกลับมาเป็นฟ้าเหมือนเดิมโอเค
ก็มีโอกาสได้ลุ้นม่วงหลาย <laughs> ยังยังยังเฮ้ย
ยัง
ยัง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 
โอเคเฉยครับตกใจ
ยังยัง
ยัง
อันนี้อัตฟ้าน่าจะฟ้าน่าจะให้ผสมทีละคู่ใช่
นี่ใช่ป่ะ
เอาวะ
เอาวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีม่วงว่ะมีม่วงว่ะอยู่ที่ม่วงแน่นอนแต่อยู่ที่
อันนี้คืออะไรอ่ะม่วงป่ะ
เฮ้ยตัวเดิมเลย
ตัวเดิมป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวเดิม
แล้วไงอ่ะมาผสมอัปเกรดเหรอ
ไม่พี่ก็ไปสุ่มได้อีกรอบนึงก็ใช้1,500เพชรลองสุ่มเฮ้ยสองตัว
เฮ้ยมาอีกไม่ สองตัวสองตัวเฮ้ยเท่ากับเราได้ม่วง 4 ตัว
เฮ้ยเหี้ย สองในสาม สองในห้าสองในห้าก็ถือว่าตึงอยู่นะเอตัวท็อปป่ะ50ป่ะเฮ้ยสี่เท่าไหร่วะสี่กระบอก
43 กระบอก
ไอ้เหี้ยแต่ตัวมันเท่นะ
ผ่านนะเราก็ได้มาเป็นต้องกดยืนยันนี้กดยืนยันเลยหรือสุ่มใหม่ดีวะความเร็วขึ้นที่
อยู่แถบเดิม ลองท็อปลองท็อป
ลองท็อปเอาเลยนะยืนยัน เราได้ตัวนี้มาครับผมไม่ค่อยชอบกวางเลยวะ เอาจริง
ถ้าเป็นสีทองอ่ะตัวอย่างใหญ่อ่ะ
โอเคครับหลังจากเราผ่านมา1วันครับเมื่อวานเราสุ่มกาชาไปวันนี้ครับผมปั้นตัวละครมาเลเวล44แล้วด้วยแล้วก็ตีบวกอะไรไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้นะครับไอเทมของผมนี่มันก็จะเฉลี่ยที่บวก6นะฮะจุดปลอดภัยของเกมนี้มันคือบวก5เนาะมันเลยมาแค่ 1เองปว
ใช่ ใช่เพราะว่ายิ่งเราแบบซื้อของทีเดียวของมันจะแพงพี่เราต้องค่อยๆทยอยทำคือตอนนี้ status ตัวพี่อ่ะเล่นได้ยัน 60เลย
ครับ เล่นได้ยัน60สบายๆแต่ตัวเลขมันไม่สวยดิปวเนี่ยมันมีบวก8อันนึงแต่ว่าแบบอันอื่นมันบวก6อ่ะอยากได้บวก7อ่ะทำไงวะ
ซัดเลยพี่อาวุธบวก7มีแสงด้วย
ไปเราไปซัดตีบวกหน่อยละกันแบบบวก6มันแบบกระโหลงโป้งไปตอนนี้ก็เป็นส่วนผสมของธนูที่ผมใช้ตอนนี้นะครับเราก็ซื้อส่วนประกอบมาเรียบร้อยแล้วกดสร้างเลยปึ๊บ
ใน stream เลยละกัน
นี่ไม่มีแตกใช่ไหม
ตอนสร้างไม่มีแตก
ตอนสร้างไม่มีแตกพูดแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยป่ะอันนี้เรียบร้อยเราพร้อมเตียง
ซื้อจะซื้อไหมใบข้าม อันที่ถูกที่สุดใช่
เอาเลยฮะตอนนี้เรามีธนูอยู่ตรงนี้นะครับ3อันแล้วนะครับมีของเราเองบวก6ด้วยรวมเป็น4อันถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราตีให้มันไปจุด
จุดเซฟ
save เลยก็คือบวก5นะครับโอเคเดี๋ยวเราตีไปจุด save ก่อนละกันนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่อัปเกรด multi นะครับแล้วกดยัดไป3อันเสร็จแล้วเราก็ยัดหินตีไปครับกดจิ้มไปที่บวก5แล้วเราก็กดอัปเกรดไปเลยมันก็จะไปที่จุด save บวก5คือบวก5 3อันอะผมว่าบวก7ต้องติดอันนึงเหรอวะ
แต่พี่มีหินทองอยู่ผมจะบอกคุณสมบัติหินทองเมื่อกี้
ฮะ อันนี้ป่ะ
หินทองเนี่ยใช่มันเป็นหินพิเศษที่สามารถทำให้พี่อะมีโอกาสได้ทีเดียวหนึ่งสองบวก
2บวกก็คือจากบวก5เป็นบวก7
แต่ถ้าพี่ไม่ติดก็แตกเหมือนกัน
ถ้าไม่ติดก็แตกเหมือนกันจัดเลยครับเราตีกันเลยดีกว่าอัปเกรดเลยนี่ไงอุปกรณ์ถูกทำลายเมื่อล้มเหลว
อ่า
ไป
เออทองเลยเพราะว่าห้าไปเจ็ดเลยไงหรือว่าพี่จะกะ
เอาวะ หยุด
อุ๊ย
ไปเลย
ไป กดอีกรอบนึงแต่พี่จะมีเคสอะไรจะหมุนซ้ายหมุนขวาอันนี้แล้ว
อ๋อต้องหมุนด้วยใช่ไหม
แต่เลยมันเป็นเคส เฮ้ยติดอันเนี้ย
เฮ้ย บวก6แล้วไงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวไหนบอกทองมันไปบวก7 ไง
มันแค่มีโอกาสไม่ได้การันตี
เอาไอ้เอาดิ เดี๋ยวเซนเซอร์ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วปวไม่บอกด้วยว่าตอนแรกแบบเหมือนล่อซื้อเราอะไป
จริงจริง ไม่ได้ล่อซื้อมันเขาก็ทำกันอย่างนี้จริงๆ
กดเลยปะ
กันเลยกันเลย
แตก
เฮ้ยอุ้ยติดสองว่ะ
เฮ้ยติดอยู่แล้วปะ โป๊ะ
เฮ้ย
คุณปวคุณไปตีอะไรมาบวก64อันแล้วนะครับ
พี่ รอซื้อรอซื้อเหรอ
คลิกกดคลิกแบบอย่าคิดอะไรโอเค <laughs> อย่าคิดอะไร
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ดูกัน
เฮ้ย
เฮ้ยบวก7อ้าวปวโอ้แล้วคุณบอกว่ายากอะไรวะบวก7 แล้ว
แล้ววันนี้ผมตีไป5อันพี่
โอ้ใส่เลย
ใส่
ไหนแสงเย็นแค่
นี่
แสง
<laughs>
ก็โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยผมก็คิดว่ามันจะน้อยขนาดนี้นะ
แสงเหมือนแบบเหมือนจอกูแบบขัดเช็ดจอกูหน่อยจอกูเหมือนสะท้อนแสงแบบฝนตกอะฝนตกแล้วแบบจอเปียกอะ
เราไปดูข้างนอกเราไปดูข้างนอกเผื่อมันสว่าง
เฮ้ยมันเด่นอยู่นะผมว่ามืดๆเนี่ยมันเด่นอยู่แบบไม่แย่เลยผมว่าโอเคนะนี่ขับไปก็แบบสาวกรี๊ดอะผมว่ากรี๊ดแล้วแค่นั้นเป็น
คือแบบ เด่นเด่นเด่น เออเท่ เดียวแล้วอะ อ่ะ
จัดไปดิปาวทีเบอร์เว้ยโอเคเรียบร้อย
กดไปแล้วเหรอ <laughs> นี่ไง
นี่ไง
เราคนโลภ
นี่ไงกาตอนพระเจ้าเผลอ
อันเนี้ยคราวเนี้ย
อ่ะครับ
คืออาวุธพี่อ่ะมันเทพแล้วแต่ว่ามันจะมีเรื่องดวงที่พี่ต้องใช้อีกก็คือ
ครับ
option
option
พี่กดไปที่
เจรไน
เจรไนใช่แล้วผมมีหินออฟให้พี่43เม็ดเห็นไหม status มันจะมีสุ่มหมดเลย status ที่พี่ควรจะเอาเนี่ยก็คือความแม่นยำความแม่นยำหรืออัตราคีก็ได้เสร็จแล้ว status ที่พี่จะต้องใช้เนี่ยก็คือความเร็วในการโจมตีก็ได้
ความแม่นยำ
attack ก็ได้โจมตีก็ได้
เนี่ย เนี่ยที่ความที่มันบอกว่าเราควรจะได้เหรอ
บางอันก็ไม่ดีหรือไม่ก็อัตราคลิกก็ได้
โอเคครับ กาก
สู
43 ก้อนนะเมื่อกี้ตาคลี
อุ้ย
3% ไม่แย่นะ
ดีอันนี้เก็บผมแนะนำอันนี้ดีอัตราคี3%หากันให้ควัก
ใช่ไหม อัตราคลี 3% อันนี้เราก็ออฟเสื้อไปแล้วเนาะเสื้อเราออฟอะไรไป
เพื่อเราออฟดีเฟนส์ล้วน
นี่ไงพลังป้องกัน2ป่ะ
ใช่อันนี้ไม่ควรทิ้งเพราะว่าพลังป้องกัน2เท่ากับที่2บวกอ่ะ
โอ้โหงั้นไม่ตีเอาเท่านี้ก่อนเราจะใช้ของนี้ฟาร์มไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปซัดอีกรอบใช่ไหมมันจะเป็นช่วงอายุของเลเวลเราถูกไหมคุณปว
ใช่ ใช่คือตอนนี้คือตัวละครพี่อ่ะสามารถปล่อยบัตร
มันโอเคละ
auto ได้ยันเวล60เลยคือตัวละครมันเก่งมากแล้ว
ครับผม มาครับทุกคนเราตีบวก7มาแล้วนะครับธนูเราไปลองฟาร์มดีกว่า ไปเลย warp ไปเลยเฮ้ยวันนี้มีอัปเกรดนกอินทรีว่ะ
โคตรเท่อะ
เอ้ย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 เฮ้ยมันดูมีทรงว่ะ ไอ้เริ่มมันว่ะมันดูมีทรงกว่าวันนั้นเยอะที่ของเรากระโปกกระโปกอะ
<laughs> โดนมอนตบตายด้วยตอนนั้น นี่วันนี้เราเกิดใหม่ละ
สวยนะ โหมันยิงแบบเร็วขึ้นแล้วแบบดอกละเป็นร้อยอะ โอ้ยคิ โอ้ยวันนั้นผมยิงแม่งดอกละ2อะอุบาทมาก แค่มีท่ามีท่วงเท่โอ้โหดูครับดู อุ้ยถ้าเห็นผมยืนฟังอย่างนี้เขา หล่อปะ ถือว่าหล่อไหม
หล่อ มีแต่คนแบบวิ่งเข้ามาแบบขอเกาะ quest เพราะพี่ยิงแรงมากแบบเคลียร์มอนไว
อ๋อเชี่ยไอ้แม่งเท่จัดเลยวะ เท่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 ทุกคนดูว่าผมเอาจริงแค่ไหนใครอยากอยู่กิวผมไปเจอแป้งสามป๋องทักมาครับบอกเลยว่ายาวๆ แป้งก็แป้งเหอะผมอยู่กับพี่ชิปดอนมาดูคนธรรมดาเขายิงด้วย นี่ขอยิงโชว์ขอยิงโชว์จัดไป เน่เน่ เน่ดูยิงโชว์ยิงอวดยิงอวดอวดของหน่อย โอ้ยอย่าบังนี่อวดนี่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  นี่อ่ะทุกคนใครที่ยังไม่โหลดรีบดาวน์โหลดนะครับเกม ODIN:Valhalla นะครับมาอยู่กิลด์เดียวกับผมนะครับเพื่อสู้กับแป้งสามป่องและพี่นักล้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกิลด์ผมกันมาดูครับพี่ชิปดอนของเรานะครับเลเวล53ผมตามมาแล้วครับพี่ขอโทษที่เก็บเลเวลช้าครับผมไม่รู้วิธีเข้าเซิร์ฟตอนแรกครับตอนนี้ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะแซงพี่ชิปให้ด้วยพูดเกินไปนี่พี่ชิปก็ออนไลน์อยู่ด้วยนะครับหัวกิลด์เราแบบ active ตลอดดูนี่ของเราลูกกิลด์เราโอ้ยเลเวลลูกกิลด์ผมถือว่าตึงไหม
ตึงครับ50บวกตอนนี้ถือว่าเล่นใช้ได้ละ
มันยังเหลือที่ว่างอยู่ป่ะเนี่ยตอนนี้เหลือไหม
เหลืออยู่เยอะอยู่นะตอนนี้มี 11/34
11 คน อุ้ยเหลือตอนนี้มี 11/34 ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะเลยทุกคนมาสมัครกิลด์เดียวกับผมนะครับทักพี่ชิปดอนไปก็ได้หรือทักผมมาก็ได้นะครับถ้าผมไม่ได้ตอบว่าทักพี่ชิปไปเลยบอกอยากอยู่กิลด์เดียวกับพี่แอดวีอยากอยู่กิลด์เดียวพี่ชิปดอนอยากสู้กับแป้งสามป๋องอยากตบพี่นักรัฐเข้ามาเลยครับทุกคนผมอยู่เซิร์ฟ3นะอย่าลืมนะครับมาเจอกันได้ผมบอกเลยผมเอาจริงไหนดูแป้งเวลไรแล้วขอดูดิโอ้ยพี่ชิปดอนผมโดนแซงไปแล้ว53ครับ โอ้ นักรัดนี่นะนักรัด45เองใช่ป่ะน่าจะใช่แน่เลยนักรัดเนี่ยดูข้อมูลแป้งเพิ่มเติมเฮ้ยมันเห็นของคนอื่นเลยเหรอ
ใช่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราจะดูเช็คของได้
อันนี้ชุดอะไรม่วงมะน่าจะม่วงแหละ
ชุดม่วงพี่ผมเช็คละเฮ้ยแต่ว่าอาวุธบวก6อะ
อาวุธบวก6ด้วยแต่รองเท้าเขาบวก7 ไง
เรา 7นะ
อันนี้บวก2เองกะโหลกอยู่นะแป้งผมว่าเราไหว
ไหวเราไหว
เดี๋ยวผมเอาชุดทองให้ด้วยทุกคนถ้าอยากให้ผมเอาชุดทองต่อกดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์ครับผมจัดให้จนได้ชุดทองเลยโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูจนถึงตอนนี้ผมแบบเริ่มสนุกกับเกมนี้มากๆแล้วยังไงทุกคนก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมมาเซิร์ฟเดียวกันผมมาอยู่กิลด์เดียวกับผมทักผมมาได้เลยหรือทักพี่ชิปดอนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับผม